สวัสดีครับ นี่ก็เวลาจะ 6 ทุ่มแล้วครับ ระเบิดอีกแล้วครับ สองเส้น วันนี้แจ็คพอตเลย สามเส้น เส้นแรกคู่แม่ตัวนู้น เส้นสองคู่แม่ตัวนี้ แล้วก็ไปซื้อยางมา 500 แล้วก็อันนี้ก็ไปซื้อมา เซ็นมาครับ ไม่ได้ซื้อ นี่ก็ไปเซ็นยางมาอีกสองเส้น ร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงครับ อยู่พีที อะไรนะ ตะโกใช่ไหมช่าง
ตะโกครับ
ตะโกครับ มีอยู่สองสาขานะครับ พีทีเหมือนกัน อยู่ฝั่งอะไรนะ ช่างไก่ ช่างไก่อยู่อะไรนะ โชคนาสาม เอ้ย ไม่ใช่ ตะเบา
ตะนี
ตะนี ตะนี มีอยู่สองร้านครับ นี่ก็ไปปลุกมา ไปปลุก ฝั่งนี้ไม่ต้องเอาออกแล้ว เปลี่ยนแค่สองเส้นนี่แหละ ก็ไอ้ฝั่งนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปยิงตอนรถเปล่าก็ได้ ใช่ ก็เอาแค่ไอ้ตัวเนี่ยแหละ ที่มันระเบิดนี่แหละ สองเส้นนี่แหละ ใส่คู่กันเลย เดี๋ยวผมไปสลับที่ร้านเอา สลับที่บ้านเอา มันต้องเปลี่ยนหกเส้นนะทั้งหมดนะ ยางติดรถมาครับตัวนี้ ตั้งแต่ออกรถมาเลย หมดสภาพแล้ว มันก็ อู้ วิ่งทำเงินอยู่นะเส้นนี้ ตั้งแต่วิ่งลงใต้ไม่รู้กี่เที่ยว วิ่งลงใต้ ลูกชายไม่ได้เรียนบ่
ครับ
เรียนไหมนี่
เรียนครับ
นึกว่าแต่ไม่ได้เรียน มีแต่ขี้ตม
มีติดเรียนบ่อย โควิด
โควิด
หลาน
อ๋อ หลานใช่ไหมครับ เอาลูกใหญ่แล้วไม่มาช่วยทำงานนะ อันนี้เขาฝากบ่ช่าง อู้ ทำไมดอกเยอะเท่ล่ะ เนี่ย
ยางทำแผล
ฮะ ยางอะไรนะ
ยางเขาทำแผลมา
อ๋อ เป็นแผลเหรอ
รถอะไรใส่แบกกันนะ
อ๋อ มีแผลแล้ว
แต่มันใช้ได้อยู่เขาฝาก
เป็นแผลยังใหญ่เลยเนี่ย
แต่ไม่รั่วนะ มันไม่รั่วเวลาเราใส่ไปมันบวมออก
อ๋อ มันบวมออก อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอ้ งั้นอันตรายแล้ว ถ้าบวมแล้ว ทายาหม่องก็ไม่หาย นี่ก็จะเปลี่ยนสองเส้นเลยครับ เบิดตัง อันนี้ก็ประคองไว้ก่อนครับ ประคอง ประคองไว้ก่อน เศรษฐกิจแบบนี้เนาะครับ น้ำมันก็แพงอีก นู่น ลิตรละ 30 กว่าบาท นี่ก็ไม่รู้ว่าลูกน้องจะไปนอนที่ไหน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไล่เปลี่ยนอันไหนที่มันไม่ดีออกหมดเลยเนี่ย บิ้วใหม่หมดเลย บิ้วใหม่หมดเลย ขึ้นเหยียบเลย เนี่ย ค่อมขาเนี่ย ขึ้นเหยียบมันจะลงง่าย อ๋อ เอาเห็นไหม ลงละ ตีข้างบนเลย กระโดดถีบ บึ๊บ บึ๊บ คนทำร้านยางจะรู้นะครับว่าวิธีการใส่การถอดยังไง แต่ก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกว่าจะใส่ตัวแม่ เลยมาใส่ตัวลูกก่อน ยิงบ่อยก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวตัวแม่ไปใส่ดอกบั้ง ใส่ดอกหนา ถ้าลูกใส่ลายนี่แหละ วิ่งตาม ต้องเปลี่ยนสี่เส้น ว่าจะให้งัดตัวนั้นออกก็ ลืมให้งัดตัว ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว ว่าจะให้งัดตัวนั้นออก เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกับตัวแม่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าผมเป็นกระทะเลสนะครับ เป็นกระทะเลส นี่ก็เปลี่ยน หลอดไฟจะขาดอีกแล้ว ฝั่งนี่ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว เหมือนน้ำมันเข้า ต้องใส่สีขาวเหมือนเดิม ต้องใส่สีขาวเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ปั๊มพีที รถก็ โอ้ เสียเวลา ตอนนี้วิ่งเขมรอย่างเดียวครับ ช่วงนี้วิ่งมันเส้นครับ ตัวแม่ไม่ต้องคลุมผ้า คลุมแต่ลูก ไม่รู้ว่าพูน โอ้ พูนหน่อยๆ ครับ ต้องคลุมครับตัวลูก ตัวแม่น่าจะเสมอปาดกล่อง ใส่ผ้าแยงเอาครับ กำลังใจครับ สู้ๆ ครับ ปัญหาเยอะแยะมากมายเลยผมตอนนี้ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปครับ วันนี้เอาคันนี้มา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ